มีคนขอมาเราก็จัดให้สิครับผมรีวิวคันเบ็ดมือโปรหน่อยครับพี่ เป็นคันเบ็ดที่ผมยังไม่เคยทำนะเดี๋ยวคลิปนี้นะเราจะมาเก็บสถิติแล้วก็รีวิวมันกันดีกว่านะอันดับแรกนะคันเบ็ดอันนี้เนี่ยผมสามารถไปซื้อได้ที่ร้านขายปลาในเมืองพาซ่านะผมเดินตรงเข้าไปแล้วก็กดซื้อขายซะนะครับผมเลื่อนไปทางขวาสุดนะผมจะพบกับคันเบ็ดมือโปร เพิ่มอัตราสำเร็จ 80% นะผมเพิ่มอัตราการจับปลาหายาก 40% เพิ่มอัตราการจับปลาระดับสูง 100% นะผมความทนทานอยู่ที่ 80 นะผมราคาอยู่ที่ 15,000 บาทนะผมเป็นราคาที่จับต้องได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผมมาดูลักษณะโดยรอบดีกว่านะผมบริเวณที่จับของคันเบ็ดนะผมจะเป็นสีเทาๆเนาะแล้วก็ยาวไปถึงปลายเบ็ดนะผมจะเป็นสีดำนะผมมีสีแดงสลับกันไปเนาะแล้วบริเวณตัวเหยื่อของเบ็ดนะผมจะเป็นรูปเต่าทองนะทุกคนนี่จะเป็นรูปเต่าทองนะผมถ้าหย่อนลงน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ก็คือจะเป็นเต่าทองน้อยนะผมลอยตุ๊บปองตุ๊บปองให้ปลามากินนะผมแล้วก็คันเบ็ดก็จะมีไอ้สีแดงที่มันเอาไว้ดึงเหยื่อตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่ต้องดูมุมนี้โอ้โหเห็นหน้าเต่าทองด้วยน่ารักตะมุตะมิจัดเลยและถัดมาผมคือจุดที่ผมใช้เบ็ดคันนี้ตกปลาเพื่อเก็บสถิติในการทำคลิปครั้งนี้ผมต้องบอกว่าอยู่ในเมืองพาซ่านะผมเป็นจุดที่ทะเลลึกนะผม ก็คือตรงท่าเรือตรงนี้เลยทุกคนนี่เลยนะครับผมได้ยืนตรงนี้นะแล้วก็โยนเบ็ดลงไปตรงนี้นะครับผม มันจะถือว่าเป็นทะเลลึกนะผมถ้าเราตกจากตรงนี้นะซึ่งผมได้ตกไปทั้งหมด 240 ครั้งนะผมก็คือเบ็ดพัง 3 รอบนะผมเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหนกันสำหรับคันเบ็ดอันนี้นะครับผมคุ้มต่อการซื้อไหมไปดูกันเลยและนี่ก็คือสถิติสำหรับคันเบ็ดมือโปรของเรานะครับผมอย่างที่บอกว่าเราตกที่ทะเลลึกนะครับผมแล้วก็สำหรับค่าซ่อมเบ็ดอันนี้นะ 1,500 บาทกันเลยทีเดียวนะผมแม่ความทนทาน 80 แล้วเนาะค่าซ่อมก็เลยจัดไปที่ 1,500 นะผมมาดูกันดีกว่าอย่างที่ผมบอกผมตกไปทั้งหมด 3 รอบนะทุกคนรอบละ 80 ครั้งมาดูกันที่รอบแรกนะครับผมรอบแรกวิธีดูนะก็คือตกครั้งที่ 1 ได้ปลาราคาเท่านี้ตกครั้งที่ 2 ได้ปลาราคาเท่านี้ตกครั้งที่ 3 ได้ปลาราคาเท่านี้แล้วตัวไหนที่ได้มงได้ประตูอะไรผมก็จะโน้ตเอาไว้ด้วยนะผมมาดูกันตกครั้งที่ 1 ผมได้มงมาด้วยนะได้ประตูมาด้วยได้มงมานะครับผมตกไปเรื่อยๆตกไปเรื่อยๆจนครบ 80 ครั้งสำหรับรอบที่ 1 ผมได้ตังค์มาที่ 4,408 บาทนะผมอันนี้ยังไม่ได้หักค่าซ่อมนะมาดูกันที่รอบที่ 2นะผมได้มงมานะผมประตูนะผมมงนะครับผม มงนะผมแล้วก็รอบที่2นี่มี XL หลุดมาด้วยนะครับผมหมายถึงว่าตกได้นะรอบแรกนี่ไม่ได้ XL แต่ว่ารอบ2ได้ XL นะครับผมแล้วก็รอบที่2นะมีขาดด้วยทุกคนจะบอกให้ขาดไซส์ XXL นะทุกคนคือผมตกกดโดนแล้วนะกดโดนแล้วแต่ว่าเบ็ดมันขาดนะผมเงาปลาที่ตกได้ก็คือ XXL นะครับผมแม่อันนี้เสียดายมากๆเลยนะครับผมถ้าตกขึ้นมาได้นี่น่าจะได้หลายบาทเลยนะตกครบ80 ครั้งหนุ่มได้ค่ะราคาปลารวมทั้งหมดนะ 4,503 บาทนะครับผมมาดูรอบที่ 3 กันบ้างหนุ่มเปิดมาตัวที่ 2 ก็จัดไปเลย XL 1 ตัวนะครับผมแล้วก็มีมงมงมงสลับกันไปนะครับผมมงมงประตูโอเคตกครบ 80 ครั้งหนุ่มได้ตังค์ 4,772 นะครับผมเดี๋ยวมาดูสถิติสรุปรวมของ 3 รอบนี้กันดีกว่านะครับผมนี่คือผลรวมของแต่ละรอบนะผมมาดูกันดีกว่านะผลรวมรอบที่1หนุ่มได้มงไปที่ 9 ตัวนะผมขาดไปที่ 0 นะครับผมเยี่ยมมากแล้วก็ XL นะผม0นะครับผมขายขยะนะผมขยะก็คือประตูนะประตูนะผมได้มา1 บาทนะผมขายปลารวมนะผม 4,408 บาทเมื่อหักลบค่าซ่อมเบ็ด 1,500 บาทนะผมจะเหลือกำไรสุทธิที่ 2,908 บาทนะสำหรับรอบที่ 1 นะครับผมผลรวมรอบที่2นะผมได้มงไปที่ 9 ตัวเช่นเดียวกันนะผมขาดจัดไป 1 นะผม XL ได้มา 1 ตัวขยะประตูนะผมจัดไป 3 นะครับผมขายปลารวมได้ที่ 4,503 บาทนะผมเมื่อหักลบค่าซ่อมเบ็ด 1,500 แล้วเหลือกำไรสุทธิที่ 3,003 บาทนะครับผมผลรวมรอบที่3ผมได้มงไป 8 ตัวนะขาด 0 XL 1 นะผมขยะได้มา 1 นะครับผมแล้วก็ขายปลารวมได้ที่ 4,772 นะครับผมกำไรสุทธิเมื่อหักลบค่าซ่อมเบ็ดแล้วเหลือ 3,272 นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมเจอเงา XL แต่ว่ากดไม่ทันด้วยนะผมอันนี้ก็โน้ตเอาไว้นะผมว่าได้เจอเงา XL แล้วนะผมแต่ว่ากดไม่ทันนะครับผมสำหรับเบ็ดตัวนี้นะแต่ก็ไม่รู้ว่าถ้ากดทันมันจะขาดหรือว่าไม่ขาดนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมตารางสุดท้ายนะผมผลรวมทั้งหมด3รอบนะผมตกทั้งหมด240 ครั้งนะผมมาดูกันว่าเบ็ดนี้จะดีมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับตารางนี้แล้วนะครับผมมงนะผมได้ไปทั้งหมด26 ตัวนะจาก240 ครั้งจัดว่าน้อยไหมก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะผมและก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะขาด 1 ถือว่าน้อยมากๆนะครับผม XL นะผมได้มา 2 ตัวนะ ก็ถือว่าน้อยอยู่นะผมขยะได้มา 5 ชิ้นนะผมก็น้อยอยู่นะผมขายปลารวมได้ที่ 13,683 บาทนะครับผมเมื่อหักลบค่าซ่อมเบ็ด 1,500 ทั้งหมด 3 รอบแล้วนะผมหักลบค่าซ่อมเบ็ดทั้งหมด 3 รอบแล้วนะจะเหลือกำไรสุทธิที่ 183 บาทนะครับผมตกไปทั้งหมด 240 ครั้งกำไรสุทธิก็เกือบหมื่นอยู่นะก็ไม่ได้แย่นะครับผมถ้าเกิดว่าดวงดีๆหน่อยก็อาจจะได้ปลาที่ราคาแพงกว่าผมตกก็ได้นะนั่นแหละนะผมสำหรับใครที่คิดว่าซื้อเบ็ดอันนี้คุ้มไหมนะผมก็สามารถเอาไปเปรียบเทียบกับคันเบ็ดอื่นๆที่ผมได้รีวิวเอาไปแล้วได้อยู่นะครับผมแต่ว่าราคามันแค่ 15,000 เองผมตกแป๊บๆก็ได้ 11,000 แล้วนะผมก็แป๊บเดียวก็คืนทุนแล้วนะคิดว่าก็น่าใช้ฟาร์มเงินได้พอสมควรอยู่นะทุกคนสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็ฝีมือของผู้ตกด้วยแหละนะครับผมว่าจะได้ตังค์เยอะหรือจะได้ตังค์น้อยแหละนะและถ้าอยากให้รีวิวคันเบ็ดอันไหนอีกผมสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะผมเดี๋ยวจะมาทำคลิปเก็บสถิติแบบนี้ให้อีกอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย